โดยสิไปนั่ได้องนะนั่งรถโดยสารโดโดยสารไปแม่งซื้อก็ซื้อแล้วก่อนมูหักได้ถามมูอ่าเนาะเพื่อนมาหับอาว่นพี่แล้วบอสจั่วบับอมึงเชื่อเพื่นกันมาหับอยู่พี่โทรหาเพื่นมึงเชื่อกัเพื่นไปหับแล้วก็ไปร่อท่าเพื่นอยู่นอกพุณเป็่ต้นมะขามทางออกอ่าให้สะวบัว อ่สบัวก้อนได้จังร่มกันอีกอาะสบัวโดยอันนี้ก็เงินผู้ใหญ่เ้อเงินผู้ใหญ่อยู่พังไทยเออผมเป็นยัง่าอนก็ได้เนาะเงินผู้ใหญ่เพิ่นอยู่พังไทยแหละเพราะว่าชิดก็บริหารอาสบายดีบ่เก้าเนาะกะบริหารเนาะคือว่าคนว่าบ่อยุกะ์เป็นมอบให้สบัวเพิ่นได้อยู่ดอกสบัวเพิ่นเป็นคนที่ว่าว่องไวตลาดขนาดว่าบุเป็นหนังสือเนาะไปฮอดไทยถ้าเป็นนีสิกว่านี้ เป็นแห้งแยกกันต่างประเทศต่างประเทศเจ๊ได้ดิเพื่อเป็นต่างประเทศได้ดิเบียดได้ดิเบียดบอสเบียดสองคือเบียดคือใส่กุ๊บคือเลยเนาะอ่าใส่กุ๊บนี่คือเลยพี่น้องไงเนาะคือยังคือเบียดกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอไยเนาะ เอฟซี FC, ทุกคนทุก่านเบิดสมองสุบอนบว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอยก็ยินดีตอนหับเบิดทุกคนทุกท่านเข้าสุสอ่องยูทูบของตัวสิทธิ์ปั่นสุกอีกแล้วพี่น้องเอยเนาะโดยพี่น้องสบายดีพี่น้องเองนาะเบิดทุกหูทุกคนพี่นอ้องอาขึ้เก่าพี่น้องมากับทีมงานคือเก่าคือเดิมเนาะสามตู้ทีมงานอะปั่นสุกพี่น้องเอยเนาะ อ่ะสบายดีตูกคำเนาะตูาสบายเอฟซีสบายดีน้องอ่าตู้บี้เนาะมานำกันน้องไงเนาะสปดูที่ตู้คำเนาะไอคำเนาะตู้คำเนาะอ่ากะาีเบสทุกคนอยู่ทางบ้านอ่าสาบัวสาบัวเนาะยังแรงๆพี่น้องเลยเป็นคอยขำลงแรงเลยเนาะคือว่าเฮากะสิได้อ่าวางแผนเนาะโดย ก็คืวอว่าเพราะว่าเน่นี่เดี๋ยวพื่องเนาะขอแจ้งก่อนเนาะแจ้งการให้พี่น้องเอฟซีหลายๆคนเน,นาะว่าติดตามตัวสินั่นแหละติดตามทิมงานปันชุกเพราะว่ามืออื่นนี้อาจจะมีอ่าแขกมาเยี่ยมเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยแั่แหละว่าเอฟซีกับแมนหรือว่าอ่าพี่น้องอ <I S 1> หักแพงกันกับแม่นไอ <I have. S 1> หักกับแมนกกะแมน,เนะเพี่นอนเนาะเพื่อนจะมาหลินหรือว่ามาเที่ยวนอกนัดกันแต่เดือนก่อนบุเลยพี่น้องแต่ยังบม,มีงานบุหเละเนาะ ในชงมอนโบมีงานการส้่งบ้านส้างเฮือนแหล,ละก็ได้นัดกันอ่าบบดน,นี้ก็ได้ฮอดเวลาแบบนี้โดยมืออื่นเพิ่นจะมาเนาะโดยอ่มือแรงนี่เพิ่นจะขึ้นรถเนาะเพิ่น<ด>จะนั่งรถทัวร์มาแหละ<ด><ด>ม,มืออื่นฮอตนะตู้เนาะแมนมื้อนเช้าฮอดแหละทังะ้งงานบัชุกอาจจะได้อไปหบเพิ่นนิด,ดหน่อยเนาะไปหบเพิ่นอยู่<ด>ยอ่าอยู่น<า>นสะพานหรือว่าอยู่ด้านเนาะกั้นบด้มาอ่าหาสะบูวพี่น้องเ้ยกะสิได้อา เอาเงินไห้เพื่อนเนาะจักอ่าสองแสนหรือว่าประมาณหาร้อยเนาะไหวให้เป็นไปซื้อสิ้นซื้ออย่างมาไห้ให้สร้างอ็ไดเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นคือว่าขึ้นนี้อาจจะเรียบร้อยแล้วโค้งมาเนาะ<ด>ย,ย่านอาจจะได้ติดอ่าไม่อ่าเชื้ล่ะนําเบอมือื่นหรือว่าจังใดพี่หน่อยเนาะอ่าเพราะว่าเพราะว่าไม่ีเวลาเล็กหน่อยเทาก็สิสัตว์มาพี่ยังยสงอาจจะมาอย,อยู่เนาะทีมงานเขาบุปผะเนาะอาจจะมาแบบตอนแรงหรือว่าตอนคำก็ได้เนาะเพราะว่า หลังจากที่เอาไปส่งอันเอฟซีพันเข่าบันพักนะเนาะเขาก็อาจจะล่วงมาทั้งพี่ก็เป็นได้พี่น้องเลยเนาอะอ่ะกระซีประมาณนี้เนาะแจ้งให้พี่ให้น้ออง่าทราบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจบจากเาส,บบสื้อสบัวสิไปต่อเขึ้น,นอไอเดียอีกเนาะสิไปผูกแขนลูกสาวพี่น้องเลยเนาะอ่า,ออาบ่าได้ไปเนาะบ่วยากเวียดจากกราบขอโทษขออภัยนัพ่พีนะ่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปผูกแขนเพื่อนอีกจะเนาะอีกเนาะพี่น้องเนาะเลยกะอ่าสิได้เมื่อเติมโตมื่ออื่นมีแขกมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องกะผากพี่น้องเป็นกําลังใจให้ทางทีมงานปันชุกเข,ขาในเด้อพี่น้องเนาะและ้วกะผากเป็นกําลังใจให้ทางชาวบัวเช่นกันนะเนาะหอยเฮือนเพื่อนแล้วเนาะขอให้แล้วแบบรู่งแบบบ่ให้มีอุปสรรคหรือว่าปัญหามันยังเข้ามาอ่าขัดขวางเนาะทางทีมงานเข้ากับทีตั้งใจเห็นเวียเห็นงานเช่นกันพี่น้องเอ้เนาะกะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะขอยาาดำมันรวย สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปใส่มากใส่ก็คอยเราปลอดภัยเบ็ดสุขุสุขคนพี่น้องเอ๋นาะป่ะบ้านนี้ใส่สพพีผ้าไปอัปเดตเบิง่งเชียนชานเพื่อนกด็กจะเชี่ยวเงินใหน้จะบัวแล้วเขาก็จงสิกลับบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ,ปะไปไปหัปป <laughs> กห้เด้อเจ้าคือดึงใครไว้ตัวป่ะ <laughs> พี่น้องเอ๋หูเห็นสะบัวใส่หมวกผูกันแดดผูก้มเงยก้มเงยผูเห็นแต่ก้นไวๆอยู่พี่น้องเอ๋ เพื่อนเนาะเพื่อนเพื่อนไปนอนเลยเพื่อนบัวเพื่อนทุกทั้งๆพวกก็มากินข้าวน้ำกันขูมือเลยตุ้กค้ำพาเอิ้นเพื่อนกับเพื่อนน้ำกันเบิ่ดเลยบาดนี้่น้องเยช่างบาดนี้ฮึ่มโอ้ยโอ้ยคนเราตกใจตกใจอะไรได้สิเนาะโอ้ยเก้าเด้อสบายดีพอเก้าตกใจแห้งอะไรได้นี่พี่น้องเลยเนาะตายคนหัวตุลลูกกินนี่มาด้วยขวดเลยเดี๋ยวน้องเอ้เนาะ อาเจ้าจะคนอ่อนปอดนั่นบโบตกใจคันว่างูเลยย่านเนาะย่านดีเวียนอย่าเนาะย่างูเพราะใจละเพราะอันเหงื่อว่างูกเมีจาย่านตัวใดตัวชุดจาก่านคนละแบบญาติคนละแบบบ่แม่ย่านคนละแบบเนาะย่านคนละแบบพี่น้องเลยอ๋อลมคุูอืมลมแห้งอะไรดีพี่น้องเลยอ๋อตบบาทเลยแม่ยังบาทเนี่ยอ๋อพันธุ์บ่อหนิพี่น้อง อายุเราดูระดูห้อนแน่นี่ตั้งจนลบเล่นะเอาบอกก้ามาไะใช้อนี่บอกก้าะมาจะข้างได้มาจะข้างหลังได้มาเฮ้ได้เนาะพียงเนาะมาขายนี่บ่เออได้ยูทูปได้เงินได้คำเรียบร้อยบ่ยูทูปกับวัสไปเบ่งมือนี่ละ ว่าสิ็จไปบ้างแล้วแรกวันนัดกันกับาโอว่าสร็จแล้วไปมานี่แต่ว่าพระ้าโอค่าปันเข่าเอาไม้เอื่นบ่อปันนี่โดยเป็นไม้เอื่นพนัสเชลเอาเอาดีใจนะเนาะหอยได้ละลายปะเก้าไอเดี๋ยวเชลมาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะโดี๋ยวเชลฉันมาอะไรก็ได้เนาะเดี๋ยวสิไปหาสบัวก่อนเด้อบัดนี่โดียเพราะว่าเพื่อนเชียญหย่าอยู่ทางภูเรงกะจังอาชีพาพี่พาน้องไป เบิ้งเงื่อนเนาะอัปเดตเงื่อนหัวเป็นอยู่ทั้งฝุนะ่นให้ฝุ่นกลางพอไม่อยากลงบ้านเบาก็จะโตเออโอ,อ้ลืมมงึงทำบ่อก้าบ่อท่วงอะไรแห้งบาทเลยล้มพัดฮักประจักษ์อันนี้เนาะหรือว่าอะไรอันนี้ออลมพัดจนฮักพี่น้องเลยเอ,อ่าโชโบ่อแมนพี่น้องบ่แมนฝุนน่นตัดฝุ่นตัดโอ้โก็ตกใจบ้าเราล้มขามาคันนี้มา คะแนนว่ามันหักมันมันสีบโเป็นแบบนี้เนาะสบายดีนี่คะแนนว่ามันหักมันสีบโเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องสบายดีอ่ามันจะแหลมอ่าสบายดีเนาะบอ้โหมันาะแร่ามันาักมันจะบแหลมแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นตัดเพิ่นตัดตัดแล้วมันข้างประตูอ่าตัดแล้วก็มันก็สีมีอุปสรรคแน่แล่เนาะก่อภัยพี่น้องเลยอันนี้กะหักโบยางดอกเพิ่นเห็ดนะมีแต่บชาย แต่รจริงมันถ้าต้องเอาออกรถพวกล่ามันคือแบมซีฮะอะไรมันกับซ oh. <e ีเนื้อเนื้อใส่เฮือนเนาะแมนแมนแมนอ่าสกาดราชการบดไปเลยฮะจะลากออกเลยบ่นีกลากออกเลยก็ได้อหนีินะต้องสอบบ่โดยเวลาออกก็คือว่าจุดคนี้แล้วก็ได้นไงอืมพี่หน่อยเนาะคดีคือกันเอาออกให้แปลนบิดเนาะดีคือกันเนาะเออนป็นละอ่าต้นไม้ขาเฮือนกับลายกับบอดี้กุศิตร์ แต่ว่าคันว่าโม่งเยี่ยมลมมันเย็นได้พี่น้องเอ้ยมันถัเย็นก็เดี๋ยวสิไปหาสบัวก่อนไปเอาเงินเอาค้ำให้เพิ่นก่อนเนาะโดยโดยโดยพี่เพื่นอยู่พี่เลยอ่าเห็นแต่เสือเพิ่นสีชมพูวัยวัยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก้มเงยก้มเงยอยู่เพิ่นเสียหน่โอ้ยสิบ่มี บ่มีนุม่มคนใดมันอยากเชียร์หนาซอยชยบัวบ่พี่น้องเอรยเนาะอ้คือเพื่อนเพื่อน,นกะเนาะรุ่นแบบว่บาบังหน้าตกแบบยื้อมือเอาได้ว่าเป็นปองเห็ดปองเนาะอ่าโอ้เด็กแม่ยพน,นังยังไงสบายดีเลยแม่เด้ออ๋บอบ่มีตีบังหน้าตกแบบยื้อมือเอาน่ะ่าไปเฮ็ดเด้ออย่าไปเฮ็ดได้ไปง๊อง เดียบเรียกว่านี่ไงเอาน้ำส่างบ่อะนี่ตุ้มลงอย่างเงี้ยไปใกล้ได้อันโทรศัพท์ขอตุ้กเลยลงไปงมเอาได้หาเนาะมีไปลลงมีน้ามีบ่อะนี่ไะมีโอ้โหได้ลงมีบ่แไปเป็นเรื่อเอาเพื่อนไปเป็นเรืองาฉบัวเน็บเน็บเอง จะไดนจะไหนคดองพอดีต๊กพี่น้องเนะสีเกือบกบซีเสือเพื่นก็เป็นเขามี่ชงผู้บานเย็นเจ้าจะืเ้วียดขึ้วอย่างเนาะขันใจ่นั่นเองแม่คอยฮ้อนนะนะได้วปีหน้าก็รด้นะหากระ่ายมากนี่บ่เลยเลยหาเฮ็ดอยากหยเลยเฮ็ดขึ้นดึกลงไปแค่อยาแก้ชนะได้ยเนาะแม่แม่หยอกยอบๆๆโอ้ขอ เจ้าให้เจ้าเสียไปเลยบ่อนี่แมนอ๋อผูกกี่คนขึ้นให้เด็พี่น้องเลยก็ขึ้นเป็นคุณังคณะทานต้นจำปาขึ้นไปตัดเองแมนขึ้นไปผมเห็นชื่อบ่อไห่จะมาประทานฉละเห็นชดเด็ดเลยจะตกบ่อบ่อไอยบัวมักไส้ไผ่เห็ดเองได้เพรก็เ็ดเพื่อนเจ้าขึ้นเพื่อเองไม่ถามคนขึ้นได้เพราะขึ้นเขาสาเห็ดได้มันจะบ่วไส้พี่น้องเลยเนาะอันนี้นี่ยังมีแนวไส้บ่อนี่ไหมอันนี้ เนพราะเพราะว่าเราอันเอาค่ำข้างพู่เราไว้แต่บางงานก็เสียทิ่มคือกันกกพูเพิ่นบ่มันได้ค่ะพู่เด้ค่ะอ่าพูในใช้คือว่ากกไม้พูหน่อยเลยก็เลยมีพูนะเดี๋ยวมีพูหน่อยพู่อยู่ใช้ตีเกียนเป็นคนขีดตัวแล้วบาดรเดี๋ยวโอ้สั่นเกือบสั่นหยังแล้วบาดรเดี๋ยวไม่ทักเก้าไม่ได้เสด็จเต้คอยได้บาัตรทานพู่ค่ะเดียรกกพูเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอาไว้เคี่ยวค่ะเนี่ยอยู่ไทยก็เอิ้นพูคือกันบอ กระู้แม่ัรู้ว่าใบหมากเม่นกอ๋อใบหมากอในตัวฮะใบหมากต่างหาใบหมากต่างหาใบผู้ต่างหาี่พี่จะมาอยู่พี่อานยุดยุดยุดให้สบบวยุดเสียหยาก่อนหนึ่งพื่อพ่อมีเวียกจะลมนำทางสบบวมายืนนก็ได้ยืนเลมายืนพี่เอเอเนกันเเอ้าเอัะพี่มายืนพี่จะมายืนพี่กับปีนหน้าใสกล้องแบบนี้อ่าออยู่ใกล้นีุดเนาะแมน เดีเ๋ยวีเมียบบลมนำสบวัวนั่ยนึงเนาะกาอาจจะเมืเ่อเแบบว่ายันแบบบริมาบริยังอะนะว่าวันทีสิบเจดสิบแปดมืออื่นกับมือ้อื่างรพี่นองนำประมาณนี้ว่าันมีทางทีมงานชุมข่อยยันได้ไปครับเอาเอฟซีหรือว่าแขกคนอยู่อยู่ทางมุกดาหารเลยกะอาจจะได้พาเพื่นไปเที่ยวไปยังโดยโดยเพราะว่า ความเป็นเอฟเอฟซี uh, มาทางภางไทยเนะ<ด>ยาะกฮก่องกบคีนเพิ่นไม่ได้เลยกะอาจจะให้ซาบัวเป็นคนไปซื้อซื้อเนอยู่ในกินโเ<ด>ซมซาชุมข่อยมาเนาะประมาณอสองมือแต่กคพพมามาต็คิดว่าแบบไปพาเพื่อนไปเที่ยวว่าตอนแรกคิดว่าสีมาพี่อยู่เนาะตุคคำเนะาเนะฐานบุคคำเคนาะหรือว่าคำกับซี ลองมาถ่ายบรรยากาศตอนค่ำตอนค่ำบักสบัวอยู่จังใดครับกับแม่กับลูกนะตอนพอนนอนอยากเห็นว่าพันนอนพอนปูจังใดอะนะสิลองยื้อมือขึเห็นได้หลังมือขาดได้จ้วยจะมีมีดได้เนาะอ่าคอยก็จะเอาไม้ก้อนแยญ่ขึ้นก้อนมาก็ได้คือกันชงค่ำก็ได้คนที่มากินข้าวแรกยังคือได้มาตูดก่อนเมื่อยนี้ยมตูดอีกแหละ ตูดตอนแรกมึงตูดอยากเดียวตุูคำกันเลยของกินยั่งยั่งอย่างเนี้ยสมบูหเดี๋ยวนี่ปีปิ้งปลาปะปะทูปลาทูปลาทูโดยกระดูกน่าจะยั่งอยู่ปลาทูต่ำมักทั่วปะทูปิ้งกระดูกยั่งอยู่บ่กระดูกโดยยั่งเป็นกระดูกเนาะเนื้อไปแล้วคือเบียดคืออย่างเนาะอย่นเนาะลูกเบียดลูกเบียดไปจัง ระวังในทุกนขัจลงนี่ขับจะลงนี่รับแรกข่อยชี้ย้งหมดสรอยก่อนข่อยชี้หัวก้อนไม่ร้องเหรอข่อยชี้หัวก่อนเนาะคนที่ชี้หัวก่อนมูอนี่ก็อหู้รถไป่ตาเลิกได้เพื่อนเจ้าดิแหละเพื่อนเจ้าดีแดเลิกเลิกรีได้ก้อนนี่ข่อยซื้อเบิดสามพันคนนะจ็กท่อจะใส่ข่อยก็บ่จือแต่ว่าซื้อเบิดสามพันว่าพ่อท่ออลไรกะลงไปพื้นอีกแมนสามพัน เจ้าเห็ดไว้เพื่อทิมขยะอย่างเดียวบ่ตอนแรกหาบ่อแ้เจาะน้ำนะก็พุดน้ำซ่าแล้วก็ตักตักอันที่สี่อัพพอมดึงก็ได้ดึงใช่ป่ะแมนแมนดึงได้เพราะว่าแมนเพราะว่าให้ให้เขาเทใส่คู่พอดีให้เขามีอีลังดึงขึ้นได้เคยเห็นเวลาผู้หญิงดึงอันนี้แมนถัวกระชีดึงประมาณนี้แล้วเพราะว่าต้องให้เชือกโน้มมาทางหลังเด้จึ๊บแล้วก็จึ๊บมาทางหลังกจึ๊บไม่ใช่อันนี้มุนบ่หมุนนะคย สบัวเคยแปลว่าเอาเอาเป็นล่อดิเอาเอาเอาไม้ไผ่สางไผ่ก็เคยอยู่ว่ากาะหูมันมันก็บเทิงเพราะว่านี่มันเลือกแข่งมีแต่เสื้ออย่างเดียวมองลงไปบบเห็นเท่าน้นโบเห็นแต่ชุมเอาแม่นกระปองทิมลงไปแม่นเพราะว่าข่อยเคยอยู่เอาไม้สางไผ่แบบเห็ดเป็นหูเด้อันนั้นมันอันนั้นมันบุลลึกปันใดแม่พอเนาะตุ่นเนาะเคยเห็นสางผู้อื่นจะเก็ดแต่สำหรับของสบัวนี่ต้องเอาเสื้อเอาแม่นขนาดก้มลงไปยังเห็ดเลยเลือกอีหลีเจ้าใช่ในน้าในบ่อนี่จักปีจักเดือน บอประมาณสองปีสามปีโอ้เธอคุ้มู่เนาะสามพันบาทปีสามปีใช่ตอนนี้อ่านอยู่นี่เนาะโดยจังหลังจากนั้นจังได้จอนหําเลยบอเมนเพราะว่าอันนี้มันเจือนมันใส่บ่ได้แล้วมันกะมันมันแบบว่าเจ้าที่แหละดินมันซุดชนะบ่ได้เมนเจะใส่ันไปใส่ไดมันนบอฮะมันเปื่อนมันขุนบ่มันบ่ได้ขุนแต่ว่าดินมันซุดชนะยันไปยืนใกล้เลยยันลงไปถึงคนถึงหยังเมน ดินออ้ยข่าานนดิมันหยักแบบมผุๆอะไรพี่น้องมันผุมันอสั้นกันยับมาพี่ก็ได้ฉบัวยันหึ่มลงบนสามบนชีอยู่นี่เนาะเ้ากันยับมาอีกนี้บ่อห้างนะฮะให้ชำนี้เนาะชำนี้พออ่ะพี่น้องไอ้เนาะมันกล้องมุมไขว้เออทำยังไอ่าเนาจ้ะ ได้ดึงแม่ซี่โดนเติบแม่แต่ว่าช่วงช่วงที่ว่าดึงนะแม่เจ้าอยู่ไทยบ่หรือว่าแม่มอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านน้ำแม <EN>, ่แม <EN>. ่ตอนนอ่ะนยังยังยังอยู่กับแฟนอยู่อยู่กับผัวสามีอยู่อาอ <ม EN. S 1> ว่าเรว่าหล่อนแห้งเนาะอยู่กับผัวยัง <laughs> <laughs> อย่างไงนะอเออยังอยู่มีกมีลูกบ่แห้ะแะม่ ไม่รู้คนหนจะวัึ่งโบ้ไข่ในละจักเพราอเขาไปเห็นงานขวดกระตักแต่ก็เมื่อยเบิ่งจักมือแรงนล้เจ็บมือเพราะว่าเสื้อเสื้อที่เขาผูกผูกงัวผูกคั่วอยนั่นมาดึงนะแม่เอากรแมนแทนเนาะเสื้อผูกงัวผูกคั่วแล้วเช่นในอื่นบ่ได้เสื้อผูกงัวผูกคั่ยนัดหน่อยอยู่ในเส้นหน่อยอยู่เลยมันมันอันนานมันมื่นนะนานใครแน่แต่ว่ามันก็จะเจ็บมือแต่ว่าฮาซิ่นมันก็บ่เจ็บ ก็เทใช่แล้วก็หาขึ้นเทิงเพื่อนเสื้อชายเสื้คัวเลยเพราะว่ากันใดเขาคอยอย่างนี้ทางนั้นบ่รู้ว่าเห็ดกันใดทางนี้บ่เห็ดทางนั้นหาขึ้นเทิงหาพุ่นเลยแม่นแพื่เพื่อนต่ำอีก่บนนี้เนาะได้หาแล้วก็ได้ก้มอีกเนาะบ่ก่อยเพราะว่าคอยเตี้ยอยู่แล้วนะครับโอ้ยยำว่า ทำบูสูงคือ <t> ข <ired> ่อยเว้น <t> น <ired> ี <t ired> ่กันสั่งโทรศัพท์รถชุงคือข่อยสูงกว่าสบัวเจ้ากันถูกคำเต้ไขอยพี่น้องเหรอการสูงกว่าสบัววันฉันมันกันมันถึงคือเนาะมันถึงคือรถลุกรถโนโบเรียบเลยเนาะภาษาอังกฤษเลยพี่น้องเหรอการแต่มันก็อยู่หน้างเนาะคันเราเรื่องอดีตคาติกี้เนาะสวันเดีนี่กับสิใครแน่บอกว่ามาว่ามาไปสิแต่ว่าได้มาน่ะด้วยน้ำผักน้ำแห้งได้พี่น้อง ของสบ,บัวเพื่อนไปสู่ชีวิต,วตไปเพื่อสิได้เงินมาได้น้ำหรือว่าเขาใสา่ไว้ภาคต้องไปหาเงินหา่างห่างไกลจากลูกห่างไกลจากแม่ทั้งที่ว่าถ้าเป็นภัยกับบุญภัทกห่างไกลพ่อกับแม่กับลูกเนาะแม,แม่กับลูกคือว่าสําคัญแต่นี่กะทั้งว่าสบ,บัวที่แรกกับไม่ได้อยากมากเนาะแม่อันะบ่ก หัวตุ่มม่ะบังหน้าเลยจะหัวาเลยจะอย่างนาะนคอยกำลังชิบ่าวห้ซึ่งอะไรนี่บอกว่าคือคือความหมายว่าเรามาหนิมุ่ยไผอยากห่างลูกห่างเม่เนาะแต่เราเก่งได้เราไปไปพาคก็ได้นำก็ได้ได้ตั้งเสาเฮือนอีกเรียบร้อยแมนาแต่ว่าคันว่าแม่เราแข็งแห้งนี่ยันเรายังบรมมาใช่ปเรายังบรมมาเลยก็ยันได้กว่านี้อีกเนาะแม่ก็ป่วยเนาะสบายเลยมาอยู่เพื่อน อะเดี๋ยวอันมื่อื่นนี่เพิ่นเพิ่นว่าคือชีวะใส่ไมมเสล่าเพื่อนว่าเมื่นแต่บางทีเราหาสีมาอัปเดตเบิ่งชงแรงๆชงแรงก็ได้มากินข้าวแรงเนาะเป๋แล็บเต็มที่กองเลยนี่คือมีเว่าะตัวคือแป๋แบนเป๋ขากะลีเนาะใหญ่ชาวบัวไปตลาดบ่มื่อื่นโดยสิไปนั่งได้น่ะนั่งรถโดยสารโดยโดยสารไปซื้อก็ซื้อแล้วก่อนมูหักได้ถามมูอ่าเนาะ เพิ่นมาหับอาฮ้อนพี่แล้วบอ่ซะบัวบ่มึงเชื่อเพิ่นกันมาหับอยู่พี่โทรหาเพิ่นมึงเชื่อการเพิ่นไปหับแล้วก็ไปล่อท่าเพิ่นอยู่นอกพุ่นเยู่ต้นมะขามทาองออกอ้าวให้สะบัวให้สะบัวก้อนได้จังร่มกันอีกอ่ะสะบัวโดยอันนี้กะเงินผู้ใหญ่หเด้อเงินผู้ใหญ่ย <ๆ S 2> อยู่ภางไทยเออผู้เป็นยังอ่าฝากก่อนก็ได้เนาะเงินผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ภางไทยแหละเพราะว่าทก่บริหารอาสบายดีบ่เก้าเนาะก้าบริหารเนาะคือว่าคันว่าบ่อยู่กะ เป็นมอบให้่สบัวเพิ่นก็ได้ยูดอกสบัวเพื่อนเป็นคนที่ว่าว่องไวตลาดขนาดว่าบเป็นหนังสือเนาะไปฮอดไทยถ้าเป็นแห้งสิกว่านี่เป็นแห้งยกันต่างประเทศต่างประเทศแต่ด้เป็นต่างประเทศได้เบียดได้เบียดบอกคือเบียดคือใส่กุ๊บคือเลยเนาะใส่กุ๊บนี่คือเลยพี่นอ่างไเนาะคือยันคือเบียดมืออื่นกับวันศุกร์่ับว่าลูกกับยังเป็นงเนยนอยู่เนาะแต่ว่าบางทีกับเสียหายลูกยุดเพราะว่า คันมาเจ้าโบยู่หน่ยเนาะพอวันี้จะอยู่กับแม่ฮะนะต้องเตรียมต้องซอยแม่ยั่นเพื่อนร่วมเพื่อนยังนั่นแหละพยายามบอยังให้แม่เห็นอย่างไรเนาะแม่บอยังให้เพื่อนยู่พู้เดียวฮะนะคืออันคือยาแม่ใ่ยังอยู่บ่ยัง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 บัดชาวบัวดิค่อยคง่อยกันยังอยู่คอไข้ขึ้นอยู่บ่หรือว่าจากไหนหรือว่าคือเกามันการยังคือเกาแต่มันก็ไริเจ็บอยัง ยังคือเก่าแต่ว่าบริเจ็บเลยแบบยังแบบแบบได้แบบเป็นเป็นนองบอ่ก็แบบมันยังบเบายนุบนะมันก็นยังบวมอยู่นะแต่ว่ามันบริเจ็บเพราะว่าหม,มอบม่ได้นัดไปอีกบ,อบ,บออ่บ่เอา,าด้วยนี่แลไปพูดดิยังกันอ่ะพอมันหันมันโอ้ยคนเป็นโต๊ะไก่จักมันยังเนาะชุดเจ้าจักเค็ดอะไรอี๋อุ้ยคนยังอันนี้เนตุมันหันทางนี่นะอ๋อ บ๊อยยันค่อยเพราะว่าอยากให้เห็นเฮือนน้ำเนาะบ๊อยู่กี่ก็ได้ข่อยไลยเทื่ยมุนเด็กเนาะกะทีประมาณนี้เนาะกันในน้ำกัเรียกคำว่าขาดเรือเป็นยังคำว่าเป็นยังกะชาวบัวกะโทรบอกเด้อโทรบอกโทรบอกเสร็จบอกส่งบอกข่อยเพราะว่าเขาที่ได้เตรี่ยนไปขี้เกียจทั้งนั้เนาะแม่เอ็นแต่ที่ได้ให้ขี้เกียจให้ขี้เกียจยุ่งซีขายเนาะเอามาให้ชาบัว อ่าค <Net> ับนีอุปสรรคแน่เลยนาะพี่น้องเนาะอ่ะสิประมาณนี้แต่ใส่สบัวเพิ่นก็เสียหนักโตวันสิพาพี่พาน้องไปอัปเดตบนเพื่อนอีกเนาะฮาฮอดคันใดแล้วคือสี่เรียบร้อยแล้วโครงหลังคาพี่น้องเลยเสร็จสมบูรณ์เนาะอประมาณนี้นาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาไม้แขอยบันนี้เนาะ่อยจะไปเลยบัน ไปหาเห็นไหมเห็นต่อพ่อเมื่อน้ำได้กับเอาเมื่อเนาะให้เพิ่นเลยบมได้พ่อไม่เจนะฮะให้เปิดเลยบมได้โอ้ผมได้เนาะเพิ่นติดไข้ผมเป็นไปเอาตังเงินให้เพิ่นเนาะโดยโดยเอาตังเงินให้สาวเวียดนอนสาวเวียดได้นี่พี่น้องเอ้อเนาะมาพี่พี่บาทนีงพี่น้องเลยมาพี่เน้องตัวบีเนาะ เพราะว่าลมกับสังแก้วนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากให้อันเพิ่นว่ามีมีงบป้อนนี่เพิ่นอยากเกาะออกให้เลยอันนี้พี่น้องเห็นเนาะเพิ่นอยากก่อเสาตัวนี้เสาแม่นเพิ่นอยากก่อเพิ่นอยากกะให้เลยเพราะว่ามันจังอันเห็ดโบยากคนว่าเพื่นว่าจะเห็ดต่อออกเพราะว่าคันสิกาะที่หลังเลยอันไม่ไม่เสล่าอันยังจะบริติดเพิ่นว่าเพราะว่ามันสีหยากบัดโตมันมันสีหยากบัดโตพี่น้องเห็นเนาะเพิ่นว่าแต่ว่า ที่ใช้งบนี่แกพูดไลย,ยู่เติบอยู่ไดพี่นอ้องคันว่าเขาสิ่อเลยนะางบสิโตอยู่ประมาณาประมาณสี่หมื่นพันบาทสี่หมื่นผมได้เบิดประมาณสี่หมื่นคันว่าใช้งบอันกเกาะฮือนออกมาผ้ได้ต้องได้ทคานต้องได้ชื่อเล็กต้องได้เอาดินทมอีกเด้พี่น้องก่อนว่าเกาะออกมาอีกกะกระเบื้องอีกไม่งอีก่าไงก็ออกมาทั้งหนมันต้องได้ก่อขั้นไหนอีกบ่นเลยแมนแมนต้องแบบเกาะออกมาเลยกะ ก็แบบเฮ็ดซัมบาเฮือนอีกกลางนึงผู้เลยพี่น้องให้เนาะต้องแบบใส่โค้งหนังค่าอีกแล้วก็อ่าไส่กระเบื้องอีกคือตัวชิดว่าแล้วก็ใไส่นอดไส่ตะปูอ่าไส่ทุกอย่างแบบเดียวกับอยู่ในลางแต่ว่าเขาก็ตอออกมาต่ว่งงบน่ะ40,000พี่น้องเลยว่าเบิ่งก่อนเด้อว่าถาว่ามีมีก็อาจจะ เหตุตามที่สร้างก้วในน้ำพี่น้องแต่ว่าต่างแต่ว่าเฮาบ่มีเนะาะขาดงบทางในนี่เฮากันยังเกิดเหตุบ่คาดคิดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าขอให้ทุกคนภาวนาซอยกันแหละเนาะพี่น้องเนาะทางต้องบ่อเก้าน้ำเนาะหากแน่ถ้าว่าถ้าว่าผูหญไงยากซอยเข้ามากะหากบ่อเก้าเนาะซอยทางบ่อเก้าก็ได้เนาะหรือว่าทางตุคําก็ได้เน,ะนะาะพี่น้องประมาณจ้งหน้าที่เหรน้องตุบิชาวชาวบอ่ออ่ะน้องพี่น้องเนาะกะชี อ่าประมาณนี้พี่น้องเองกะทีได้คอโตอ่ะอัมลาพาจากพี่น้องไปแล้วในมือนี้เนาะกะพรอบพ่อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอกสำหรับคลิปนี้กะทีได้คอโตไปก้อนเลยกะอ่ะากพี่ฝากน้องเนาะเป็นกําลังคิดกําลังใจให้ทางสาวบัวครอบครัวสาวบัวละกะทีมงานปัน่นสุขเขาในเลยพี่น้องเอกเนาะกะฝากอ่ากดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆเนาะเพื่ออยากให้ผู้ใหญ่เพลินเห็นเพื่ออยากให้เฮือนสาวบัวเพลิน่ เลีวไวๆเนาะครับการซอยเหลือเข้ามาหลายๆเลี้วไวๆกับจังได้ไปซอยคนอื่นต่อว่าฉั่นเะ่พี่น้องเนาะถ้าว่าได้งบเฮ็ดจนแล้วก็อยากได้แต่งบที่ว่าก็ขึ้นแตก็ใส่ประตูวงเอี้ยมใส่ประตูอ่าเพื่อนพอมีล็อกมีอย่างเพราะให้อาแน่นานาอะไรเนาะพราให้เพื่อนวิจักเพื่อนหลังเก่าเกาเนาะพี่น้องเพราะว่าอันตรายเนาะอีกอย่างเพิ่นกับแต่ผู้ยิ่งพี่น้องเลย อ่าแท็กซี่อาแท็กซี่ระมัดอ่าระมัดระวังกันแนวไรพี่น้องเห็นเนาะเพราะว่าหนุ่ยยากนี่อันตรายเนาะกะผักในเด้อพี่น้องผักอ่าพี่ผักน่องนี่แหละเนาะผักเอฟซีของาาอพี่าพายยพสิทธิ์ทุกคนทุกท่านนี่แหละพี่น้องเป็นอย่างไรกับชาวนาซอยกันในเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครอยากซอยกติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสี่ประมาณนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะขอให้ร่ำรวยมีเงินมีคำเบื่อจะขู่สุขคนสุขภาพแข็งแรง,แงพี่น้องเหน็หนเนาะเราจะจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเนาะ โดยสุดท้ายนี่ทางทีมงานปั่นสุขเฮ้แหล้ะก็ับทางทูชิตแต่ชิได้ขอโตเกาคำว่ววาสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อย